สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะมาสวัสดีกล้องก่อนมาสวัสดีก่อนเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วสวัสดีค่ะ นี่หันทางนี้หันทางนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันคะ
นี่
น้องมีนจะกินอะไรคะ
หนูว่า
กินไข่แล้วกินปลาทู
กิน
ไปให้มันไปเลยไปเลยไปเลย เนี่ยมันเดินทางไปนู่นมันไม่ได้มาหาเรา มันไปนู่นแล้ว กินไข่ใช่ไหมคะกินไข่ใช่ไหม กินปลาทู กินปลาทูจะได้สมองดี กินของทะเล อ่ะไปเลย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนีก่อน โอ้ย ทำไมเห็นทำไมเห็นนะมิน
มันมาถึง
มันมาถึงไปอ่ะไปแล้ว
มันมาถึงจากตลาด
ไป ได้แล้ว อันนี้วาดรูปใคร วาดรูปใครเนี่ยของใครบ้างนี่ของใคร ของใครบ้างนี่ เรียงเลยของใคร
ของ พ่อปี
แล้วก็ใครอีก
เล็กจอย
แล้วก็ใคร
แม่เปียก ยายแอดมินพี่พลอย เล็กจอยโฮ พี่ชิ ยาชิ
แล้วก็ใครอีก ป้าแอนหายไปไหน
ป้าแอน
แล้วก็ใครอีก
พี่ชิ
พี่ชิ กินไข่
ไม่กินไข่กินปลาทู
กินปลาทู
กินปลาทูทีหลังได้ไหม
กินปลาทู กินตอนนี้เลยบ่
กินหลัง กินขนมปังแล้ว
กินขนมปังแล้วกินนมแล้ว
แต่กินหวานไม่ได้นะ
ทำไม เรากินกับแม่บอกให้แม่ออกมาก่อนบอกแล้วค่อยกินบอก เอาไว้ก็ได้เอาไว้ให้แม่ เอาวาดรูปให้ดูหน่อย
นี่หนูวาด
เอาวาดอะไรเนี่ยหัวอะไรนะท่านผู้ชม
ไอติมกล้วย
ไอติมกล้วย อ๋อ
ไอ ก็จะลงไป
เนอะ
ใช่
ไอติมกล้วยแล้วอันนี้ละงอกแงกเลยคืออะไรนี่
เออ
อันนี้คืออะไร
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศไหนนกกระจอกเทศ
อัน นี้นกกระจอกเทศ อันนี้
อ๋อ อันนี้คืออะไร
นกที่อยู่ในน้ำ
อ๋อนกกระยาง
ใช่
นกกระยาง
นกกระยาง
อันนี้นกกระจอกเทศอันนี้ล่ะ
งูกับ
งูในไหนงูไหน
งูหัวขาด
งูหัวขาด
แล้วก็มีด้วย
เลอ
นี่แล้วก็ มีคน
อืม
คนต้องมีตา จะรู้ว่า
มีอะไร
ตากันนะ
อืม
แล้วก็เขียนคิ้วด้วย
อืม แล้วมีตาด้วยบ่ ดูนางวาดรูปนะคะ FC
นี
ดูเก่งมากเลยเก่งเลยเหมือนเลย
่
มีตามีคิ้วด้วย อ่าแล้วมีนางวาดรูปไอติมแล้วก็มีวาดอะไรบ้างคุณครูสอนอะไรบ้างลูก สอน
กระต่าย
กระต่ายเหรอเอาเอา
หัวกะโหลกง
เลอ เลอ
ูกินข้าวเยอะจนท้องป่องทะเล
เลอ
งูมีลูกกำลังจะคลอด ตัวนี้ชื่อว่า
อ๋อ ตัวนี้คืออะไร ชื่อว่าอะไรนะ
ถังขยะกินเอง
เออ
ถังขยะกินได้ตอนกลางคืน
เออ
ที่หนูวาดอีกหนึ่ง แล้วก็มีปากด้วย
อ๋อมีปากด้วยอ่ะเอาวาดมีปาก
ยืด ต้องมีฟันด้วยแล้ว
อืม
นี่ฟัน
นี่ อะไรมัน ฟัน
ใช่
ฟันอะไรฟันปลาเหรอ
ไม่ใช่
ฟันอะไรจ้ะ
ฟัน มือ
ฟันงู
ฟันมือ
ฟันงู
ฟันมือ
ฟันมือ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะระบายสีนี้เลยนะ มีแค่สีเดียวของพี่บอล
เนอ เนอ
ใช่ที่เหลือมันสีเกล็ด
อ๋อ อืม
นี่ไง เราก็ระบายอีก ไอติมกล้วย ไอติมกล้วย
ไอติมกล้วย
จะให้ไอติมกล้วยเดินได้
ไอติมกล้วยเดินได้วันนี้ <laughs> อันนี้รองเท้ามันเหรอ รองเท้ากล้วยบอก รองเท้าไอติมกล้วย ไป
นี่รองเท้าไอติมกล้วย
อะไรมาอีกค่ะ บรรยากาศเช้าๆ นะคะ ฝนตกริน ฝนตกรินย้อยๆ นะคะ FC ปอกแป๊กปอกแป๊กนะคะ ค่ะ ก็ฝากคลิปนี้นะคะ อยู่กับย่านะคะ 5 นาที แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ สบู่ฮันนี่โซฟนะคะ แล้วก็คอลลาเจนนะคะ แล้วก็ครีมนะคะ ฝากด้วยนะคะ FC ทุกท่านฝาก ช่วยสั่งช่วยซื้อนะคะ ในนามช่องย่าอาชิกกอก หรือว่าช่อง YouTube ในนาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะที่อยู่ในนานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่อยู่ด้วยกัน 4 นาทีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ